หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
ถึงแล้วครับทุกคนวันนี้นะครับเรามาเยี่ยมพี่เบสพี่เบสเนี่ยมีแมวตัวใหม่เจอแมวมาไม่กิฟเตรียมของเซอร์ไพรส์แมวมาหรือยัง
นี่เลย
ไหน
สายไหม
สายไหมแมวไม่กิน เร็วๆบิงไบมาเปล่าน้องบิงมีนี่ ฟีดไดสำหรับแมวโหทุกคนมันเป็นอกไก่เหรอพี่ไบร์ท
มีไข่แดงด้วย
ไหนขอดูหน่อยครับอันนี้อะไรเนี่ย
นี่เปิดให้ดู
ของเล่นแมวผีเสื้อเหรอ อุ้ยอุ้ยผีเสื้อมันกระดิกอุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคนอุ้ยแมวต้องชอบแน่เลยชิ้นเนี้ยแล้วไม่กิฟล่ะอุ้ยไม่กิฟ เอาปลามาเลยเหรอ ไหนอ๋อปลาปลอมปลาของเล่นแมวใช่ไหม โอเคไปงั้นเดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์พี่เบสกันครับ ลงเลย ดูซิว่าแมวพี่เบสสีอะไรอุ้ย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 พี่เบสรู้ได้ไงว่าพวกเรามา พี่เบสทำไมอุ้มแบบนั้นล่ะ ไหนลองวางสิพี่เบสอุ้มแมวยังไม่เป็นนะทุกคนเขาต้องอุ้มแบบเข้าอก ใช่โอ้เขานอนเลยอ่ะ อุ้ยทุกคนทำไมสีเป็นแบบนี้อ่ะ มันเป็นแมวสีเลอะ อุ้ยอุ้ย
แมวสามสี
แมวสามสีครับ
เขาเรียกว่าแมวสามสีพ่อ
ไม่ใช่แมวสีเลอะใช่ไหม
ตอนนี้ผมไม่มีอาหารเลยอะถ้าสมมติให้แมวกินปลาทูแมวอาจจะแบบเป็นโรคไตได้
เฮ้ยจริงปะเนี่ยแมวกินปลาทูได้
กินได้แต่ว่าอย่ากินบ่อย
เหรอนี่วันนี้น้องบิงมีนี่มานี่อาหารแมวแบบแช่แข็งเอ้ยไม่ใช่อบแห้ง
โอ้อันนี้เอาของเล่นมาเผื่อแมวด้วยใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยกินไหมกินไหม แม่แมวไม่กินอ่ะเอ้ยกินกินกิน
ตอนนั้นผมให้แมวเลียไปแล้ว
เฮ้ยทุกคนทำไมหนวดเขาตัดอ่ะมีคนตัดหนวดเหรอ เกิดอะไรขึ้นพี่เบส ใครตัดอ่ะ ย่าตัดหนวดทำไมอ๋อจะได้ไม่กลับบ้านอ๋อทุกคน อ๋อแสดงว่าย่าเขาจะเลี้ยงเหรอเหรอเหรอก็เลยตัด
เดี๋ยวมันก็เข้ามา
ทุกคน
งั้นเราเอากวักเงินไปปล่อยแล้วก็ตัดหนวดมันเลยไหมไม่ต้องให้มันจำทางกลับบ้านเราได้
มัน
เราจะได้เอาลูกแมวบ้านนั้นมาเลี้ยงไง
ไม่ได้ไม่ได้สงสารเขา อุ้ยทุกคนเรางงเลยโอ้โอ้โอ้อุ้ยเขาตัวปาดเปรียวเหมือนกันนะ ชื่ออะไรครับเนี่ยพี่เบสพี่เบสตั้งชื่อยัง แมวตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ยัง
ยังเหรอเอาไงดีเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
เมีย
ตัวเมียแล้วพี่เบสเลี้ยงไหวเปล่า
เลี้ยงไหว
เป็นตัวผู้ตัวเมียดูยัง
ตัวเมีย
เหรอปกติแมวอ่ะถ้าโตประมาณเนี้ยเขาจะไม่ค่อยอยู่นะบ้านแปลนอ่ะเขาก็จะต้องเดินกลับบ้านสิ ทำไมเขานอนแบบเหมือนแบบรู้จักกันมานานเลย เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ ได้ยินเสียงปะเหมือนมีเสียงกบอะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคนอยู่ในนั้นน่ะน่าใต้นั้นข้าวปั้นตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอยู่ข้างในอ่ะหน้าดำๆอ่ะ เฮ้ยแมงมุมเฮ้ยแมงมุมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
จับนี่ไว้
เฮ้ยมันหมุนนะปกป้อง ปกป้องเฮ้ยเฮ้ยเด็กคนนั้นกลัวไปแล้ว กลัวไป เฮ้ยเฮ้ยแมงมุมมันหมุน อุ้ยอุ้ยข้าบ้าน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 ระวังข้าบ้านระวังมันกัด อุ้ยทุกคนข้าบ้านจับได้เหรอเฮ้ยมันหมุนแล้วมันหมุน เฮ้ยแมงมุมหมุน แต่ว่าแมวอ่ะไม่กลัวเลยนะ อ่ะข้าวปั้นข้าวปั้นลองเล่นสิว่าแมงมุมอ่ะ แมงมุมตัวนี้เป็นแมงมุมบังคับข้าวปั้นบังคับเป็นไหม นี่เวลาเดินเห็นไหมขาเขาขยับด้วยนะ นี่ข้าวปั้นข้าวปั้นข้าวปั้นเดินไปหาปกป้องดีไหม ข้าวปั้น ข้าวปั้นถ้าเอาอันนี้ไปหาน้องอ่ะน้องปกป้องอ่ะน้องจะร้องไห้ไหม ลองไหมลองดูไหม ไปดูสิปกป้องสิ วางไว้ตรงนี้ข้าวปั้นค่อยๆเดินไปนะค่อยๆเดินไป
เนี่ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว กลัวไงแมลงทุกตัวจับได้หมด อันนี้ทำไมกลัว
มันมีลูกตาตามันน่ากลัว เฮ้ยไปหาปกป้องแล้วอ่ะข้าวปั้น
ไม่จับหรอกลูก
เฮ้ยแมวไปแล้วแมวไปแล้ว
กลัวไหมอารมณ์ไม่ดี
ไหนเบสลองอุ้มสิอุ้มเป็นไหมสรุปอ่ะ อุ้มไง อ๋อพอได้พอได้
Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Flies in the buttermilk shoe fly shoe.
นี่นี่นี่น้องบายพ่อแบงค์มีของเล่นแมวอีกชิ้นหนึ่ง อ่ะเบล อ่ะเบล
Cats in the cream jar,
กลัวไหมครับกลัวไหม กลัวไหมอันนี้กลัวไหม อันนี้ไม่กลัว อ๋อปกป้องกลัวไหนปกป้องกลัวนี่เหรอ นี่เหรอ กลัวไหม อ๋อกลัวกลัวกลัว พี่เบสครับทำอะไรครับ
เช็ดขี้ตาแมว
พี่เบสจะทำความสะอาดแมวให้ใช่ไหมครับโอเคครับเรามีเช็ดชู่เปียกเราจะมาเช็ดตัวเช็ดขี้ตาแมวเราจะมาทำหน้าที่แทนแม่ของแมวใช่ไหมครับ โอเคไหนครับพี่เบสเช็ดตายังไงครับ
เช็ดตา
เฮ้ยเช็ดตาแมวสิครับพี่เบสนี่ครับทุกคนพี่เบสจะอุ้มแมวมานอนครับแล้วก็ใช้เช็ดชู่เปียก
ยังไม่ค่อยมี
ถูไปที่ตาของแมวครับนี่
ช่างนี้ไม่ค่อยมีขี้ตาเลย
ใช่เช้านี้ขี้ตาน้อยแต่ก็เช็ดเพื่อความสะอาดแล้วพี่เบสก็หาเห็บหมัดได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
เก่งมากเลยครับเช็ดตาแมวหน่อยครับ
เหมือนไม่ค่อยมีเห็บละ
โอ้เราหาเห็บออกเกือบหมดแล้วครับทุกคน
ไม่ผมไม่ได้หาเลยแล้วมันหายไปไหนกันหมดก็ไม่รู้
อ๋อก็วันนี้นะครับเราพาแมวมาอยู่ในที่ที่ดีไงที่ไม่มีเห็บหมัดที่ไม่ใช่ในป่าในป่าเขาจะมีเห็บหมัดเยอะถ้าบ้านเราทำความสะอาดบ้าน
นี่เขาอยู่ในป่า
ถูบ้านทุกวันอ่ะก็จะสะอาดตอนที่พ่อแบงค์เอามาเขาจะอยู่ในบ้านร้างครับ เป็นบ้านที่มีหญ้ารกแล้วก็อยู่ใต้ดินด้วยบางครั้งเขาก็มุดไปอยู่ใต้บ้านไง ก็เลยมีเห็บหมัดอ๋อเช็ดหูด้วยนะครับเนี่ย ใช่ใช่เก่งมากครับในหูเนี่ยจะมีเหลือบไรอยู่เป็นที่อาศัยของเหลือบไรซึ่งเรามองไม่เห็นแมวเริ่มคุ้นชินกับพี่เบสแล้วเริ่มไม่ขู่เริ่มไม่กลัวคนละ
ผมฝึกมันขอมือแล้วครับก่อนกินข้าวผมก็จะจับมือมัน
อ๋อขอมือทุกวันใช่ถ้าเราทำแบบนี้เป็นประจำอ่ะแมวเขาก็จะชินเป็นนิสัย
เขาต้องฝึกยันตอนเล็กเล็กเล็กอ่ะเพราะว่าเขาถึงบอกไงว่า
ใช่ใช่
ไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยาก
โอ้ถูกต้องเลยครับไม้อ่อนตอนนี้แมวตัวนี้ยังเป็นเด็กอยู่ก็คือยังเปรียบเสมือนเป็นไม้อ่อนใช่ไหมครับ อืมเสร็จแล้วนะครับหนึ่งตัว
ปลายัง
ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับ
ชานมอะ
ชานมชานมนี่
ต่อไปเดี๋ยวจะเช็ดตัว
รู้ไหมทำไมชื่อชานมเพราะว่าตัวเขาสีเหมือนชานมเลยเจ้าตัวเล็กอีกตัวหนึ่งสีส้มอ่ะเขาชื่อชาเย็นใช่ไหมครับนี่ตัวนี้ชื่อชาเย็น นี่ชาเย็น ชาเย็นมานี่แล้วชาเย็นโอ้โหชาเย็นโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ต้องจับท้องชายเย็นดูดิ
ทุกคน ชาเย็นเล่นชิงช้าชานมเดินไปหาแล้วครับ ชานมเดินไปหาแล้วครับเอาแล้วชานมกับชาเย็นหากันไม่เจอแล้วโอ้ยตกตกครับทุกคนพลาดท่าเสียทีตกชิงช้าครับ จะมาขึ้นชิงช้ากันใหม่นะครับ ขึ้นได้ไหมครับ ชาเย็นกับชานมเราจะขึ้นชิงช้าเล่นชิงช้ากันนะครับโอ้โหกัดเชือกชิงช้าแล้ว เชือกชิงช้าจะขาดไหมเนี่ย
เฮ้ยยืนสองขาได้
โอ้ยืนสองขาด้วยโอ้โหชิงช้าแขว่งแล้ว โอ้โห ชาเย็นคึกคักมากครับทุกคนชาเย็นคึกคัก